ปุ๋ยอินทรีย์ตราดาวปูแดง สูตรพิเศษผสมไคโตซานและซิลิคอน ประกอบด้วยธาตุอาหารที่สำคัญสำหรับพืชทุกชนิด คุณสมบัติของปุ๋ยอินทรีย์ดาวปูแดง เป็นปุ๋ยอินทรีย์เชิงผสมในระดับอุตสาหกรรม ผลิตจากมูลสัตว์ต่างๆ ประมาณ 30% อีก 70% เป็นบายโปรดักต์ของโรงงานอุตสาหกรรม นำมาคลุกเคล้ารวมกันแล้ว หมักมากกว่า 1 ปี จากนั้นมาบดเป็นผงละเอียดและผสมกับซิลิคอนและไคโตซาน แล้วทำการปั้นเม็ด ทำให้ได้ธาตุอาหารครบทั้งธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุเสริม ฮอร์โมน และกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับพืช ปุ๋ยอินทรีย์ดาวปูแดงช่วยแก้เรื่องดินในบ้านเรา ซึ่งเป็นกรดเป็นด่าง ช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหารต่างๆ ช่วยปรับโครงสร้างดินให้ร่วนซุย ให้เป็นประโยชน์ต่อพืชทุกชนิด จึงทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง โตไว โตเร็ว ใบเขียวเข้ม ขั้วเหนียว เพิ่มผลผลิต มีรสชาติดี สีสวย อร่อย ได้เกรด A ราคาดี เป็นที่ต้องการของตลาด